สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่กุมารดำมวยไทยครับก็ห่างหายกันไป1สัปดาห์นะครับต้องขออภัยแฟนมวยด้วยนะที่ไม่ได้อัดคลิปสัปดาห์ก่อนพอดีติดภารกิจนะครับสัปดาห์นี้กลับมาเหมือนเดิมครับทัศนะศึกมวยไทย7สีเอาข้อมูลดีๆนะครับเพื่อเอาไปต่อสู้กันในวันอาทิตย์นะครับไปดูเลยคู่แรกเป็นอย่างไรบ้างนะครับคู่แรกกสิกรนายกเอท่าศาลาครับเจอกับเจ้าอำนาจเดชสิทธินายกโมดในพิกัด 112 ปอนด์คู่นี้เนี่ยมีรายชื่อชกมวยรอบปูนเสือทั้งคู่เลยนะครับแต่ว่าอยู่คนละสายนะครับไปดูเจ้ากสิกรก่อนเลยกสิกรเนี่ยหรือเจ้ามดคันไฟนะครับ ซ้อมอยู่ค่ายมวยสอโชคมีชัยครับคุณตู่สุรกิจมิ่งเมืองเนี่ยดูแลอยู่ครับเป็นมวยจังหวะฝีมืออาวุธครบเครื่องเลยครับเป็นมวยจากนครศรีธรรมราชผลงานล่าสุดนี่โชว์ไว้สวยครับเอาชนะนะครับไอ้เจ้า เพชรนำชัย ออสตึกแดงได้ที่สนามมวยลุมพินีนะครับผลงานล่าสุดนะครับโชว์ไว้สวยก่อนหน้าเนี่ยก็มีแพ้ยอดบัวงามแล้วก็แพ้สุดหล่อนะครับ ฟอร์มล่าสุดเนี่ยที่ต่อยกับเพชรนำชัยนะครับวันนั้นเนี่ยเข้ามาเสริมแทนด้วยนะครับโดนเตะขาเจ็บหมดแล้วแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยกัดฟันนะครับยก4เดินกระซวกเข่าเดินหน้าออกอาวุธแล้วก็แซงเข้าป้ายชนะไปได้ส่วนอำนาจเดชสิทธินายกโมดครับ อำนาจเดชนี่ก็จากนครศรีธรรมราชเช่นเดียวกันครับ มวยนครเหมือนกัน นะครับ เป็นมวยเข่าเหนียวแน่นเลยครับเจ้าอำนาจเดชนี่ ดุดันครับวงในแข็งโป๊กครับ อยู่ที่ว่าจับได้ไม่ได้เท่านั้นนะครับผลงานของเขานะครับ ช่วงหลังนะครับอำนาจเดชก็มีชนะฟ้าเพชรเลือด8ริ้วครับแพ้คะแนนเพชรนำชัย แล้วก็ชนะพลอยขาวจอพัทยานะครับ นี่คือผลงานของเจ้าอำนาจเดช นะครับเลทเปิดคู่นี้ให้ทางด้านกสิกรได้เปรียบ 11-8 นะครับส่วนตัวมองว่า กสิกรครับน่าลงทุนน่าลุ้นจังหวะฝีมือหลากหลายกว่าสมองมวยดีกว่าจะเอาชนะอำนาจเดชสิทธินายกโมดไปได้ชอบไปที่กสิกรครับคู่นี้ คู่ที่2ของรายการครับฉลามขาวสิทธินายกโกะท่าทรายครับหรือฉลามขาวตอหมอสีเดิมครับโคจรมาเจอกับไอ้เจ้าพันศักดิ์ววันทวีครับ คู่นี้เนี่ยเรทเปิดก่อนชกให้ฉลามขาวได้เปรียบ 11-8 นะครับเปิดมาราคานี้เนี่ยก็ได้สีเสื้อแหละครับ สิทธินายกโกะท่าทรายแล้วก็ซ้อมอยู่ที่ PK แสนชัยนะครับดูได้เปรียบ นะครับได้เปรียบหน้าเสือได้เปรียบการฟิตซ้อม นะครับฉลามขาวเนี่ยเป็นมวยโคราชผลงานช่วงหลังของเขาครับก็มีชนะคะแนนทรงกรดน้อยสอเดชพันธ์ชนะหนุ่มสุรินทร์ชอเกตวีนาแล้วก็ชนะคะแนนวรพลเกียรติชัชนันครับ ส่วนพันศักดิ์ววันทวีครับมวยชัยภูมิครับก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยววันทวีที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิ นะครับเจ้าพันศักดิ์เนี่ยเป็นมวยขวาครับครบเครื่องเลย วงในเนี่ยมีจังหวะไล่แขนแล้วมีศอกเสริม เป็นลูกเก่งของเขานะครับพันศักดิ์เนี่ยเป็นมวยที่วงในค่อนข้างจะเหนียวแน่นแล้วก็อาวุธแรงนะครับผลงานของเขาช่วงหลังครับ ก็มีแพ้คะแนนยอดเพชรพอเจริญแพทย์นะครับชนะเพชรเล็กเกียรติชัชนันแล้วก็ชนะหานสอศักรินนะครับเรื่องการผ่านมวยเนี่ยถือว่าผ่านเบอร์ดีนะครับสำหรับเจ้า พันศักดิ์ววันทวีนะครับแต่ว่าสีเสื้อข้อค่ายการฟิตซ้อมนะครับดูจะเป็นรองทางฟากของเจ้าฉลามขาวฉลามขาวดูได้ใหญ่ด้วยครับ ไฟเนี่ย ผมเองเนี่ยเดินทางไปดูการซ้อมของฉลามขาวที่ค่าย PK นะครับ ถือว่าการซ้อมนี่เยี่ยมเลยเนื้อตัวดีนะครับแล้วก็รูปร่างดีเด็กกำลังโตนะครับส่วนตัวครับคู่นี้ฟันธงไปที่ฉลามขาวศิษย์นายกโกท่าทรายครับจะเอาชนะพันศักดิ์วทวีครับววันทวีนะครับซื้อการฟิตซ้อมซื้อความใหญ่ของเจ้าฉลามขาวครับ คู่รองน้องคู่เอกครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ไฮไลท์ครับไทยสจเปียกอุทัยกลับมาแล้วหลังจากก่อนหน้าไปชกมวยรอบนะครับ กลับมาช่อง7สีครับมาพบกับแสงมรกตพอเจริญแพทย์นะครับคู่นี้ตกลงน้ำหนัก132 ปอนด์นะครับ ยังไม่เคยเจอมาก่อนครับไทยเนี่ยถือว่าขึ้นชั้นเลยแต่ว่าเรทเปิดก่อนชกให้ไทยได้เปรียบ 11-8 นะครับต้นๆมีหมัดลุ้นนับน็อกได้นะครับเจ้าไทยในมวยจากสุรินทร์น้องชายของเจ้ากุหลาบดำแหละครับซ้อมอยู่กับสจเปียกอุทัยนะครับสจประภาวิทย์บุตรสวัสดีนะครับซ้อมอยู่ที่อุทัยธานีนะครับ ก็เรื่องการซ้อมเนี่ยหายห่วงและอยู่ที่นั่นนะครับช่วงที่เขาไปชกมวยรอบเนี่ยก็ถือว่าผลงานโอเคเลยนะสำหรับเจ้าไทยนะครับก็มีชนะ นะครับเจ้าเพชรกาฟิลนะครับชนะน็อกเพชรดำชอก็ยุฮะนะครับชนะซุปเปอร์โจ๊กเกียรตินาวีแล้วก็มาแพ้เดชฝั่งโขงก่อนจะชิงอันดับ3เนี่ย นะครับชนะน็อกเพชรกาฟิลจิตเมืองนนท์แบบสวยงามคว้าอันดับ3มวยรอบที่เวทีอ้อมน้อยมาแบบ ยอดเยี่ยมมากๆนะครับเราเห็นพัฒนาการของเขาดีขึ้นเรื่อยๆส่วนแสงมรกตพอเจริญแพทย์นะครับเจ้าของฉายาซ้ายห้วยแถลงครับ เด็กคนนี้มาจากห้วยแถลงนครราชสีมาครับอยู่ในการดูแลของผู้ใหญ่พิรมเจริญแพทย์แล้วก็พี่สุธาครับสุธาหมูเด้ง ซ้อมอยู่ที่ปลวกแดงระยองครับค่ายพอเจริญแพทย์นะครับก่อนหน้านี้ก็ หยุดไปนะครับเพราะว่าทำร่างกายนะครับเจ้าแสงมรกตเนี่ยหรือลำลูกกาอสุเมธ ประสบอุบัติเหตุนะครับชนกับขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยไปชนกับรถ18ล้อแต่ก็รอดมาได้แบบปาฏิหาริย์นะครับหลังจากนั้นก็พักไปหลายเดือนนะครับกลับมาต่อยมวยได้เฉยเลยนะครับไปดูผลงานของเขาครับ ก็มีแพ้ณรงค์ชัยสิทธิ์จอมยุทธนะครับแล้วก็หลังจากที่ประสบอุบัติเหตุกลับมาครับมาต่อยที่โคราชครับวันนั้นเกียรติเพชรไปสัญจรชนะน็อกขุนพลน้อยพยัคฆ์คำพันธ์แล้วก็ล่าสุดกลับมาที่วิกหมอชิดนะครับชนะคะแนนเข็มพรัญชัยนะครับ คู่เนี่ยวัดกันครับต้นไทยเนี่ยมีหมัดลุ้นนับน็อกได้แน่นะครับหมัดศอกแรงแต่ว่าแสงมรกตเป็นมวยที่ไม่กลัวหมัด เป็นมวยฝีมือกระดูกการผ่านมวยดีกว่าฉะนั้นแล้วคู่เนี่ยเลทเปิดไทยเป็นต่อ 11-8 ผมให้ลงทุนลองไปที่ แสงมรกตพอเจริญแพทย์นะครับเก๋าเกมฝีมือดีต้นๆไม่โดนหมัดโดนศอกปลายๆเอาอยู่ครับชอบฝีมือแสงมรกตครับ เอาละครับเดินทางมาถึงคู่เอกของรายการครับป้องกันแชมป์115 ปอนด์ของช่อง7สีจอมโหดเสริมพรวิวัฒน์นะครับกับโชคพันล้านพอหลักบุญครับ พูดถึงเจ้าของเข็มขัดก่อนจอมโหดเนี่ย ชกช่อง7สีมา6ไฟ ชนะติดต่อมา6ไฟแล้วนะครับ ไฟนี้ถ้าชนะก็มีเสื้อสามารถพ่วงด้วย นะครับและการป้องกันแชมป์115 ปอนด์ของเขาเนี่ยนะครับเป็นไฟที่3นะครับ ป้องมาแล้ว3ครั้งนะครับชนะวัชรพลชนะไอ้เจ้าเขี้ยวนะครับ แล้วก็ต้องบอกเลย ว่าผลงานของจอมโหดช่วงหลังนี่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ คือป้องมา3ครั้งเนี่ย นะครับ ยังไม่แพ้เลย นะครับผลงานดีแล้วก็สภาพร่างกายดีด้วยในวัย33ปี นะครับจอมโหดที่33แล้วนะครับมวยจากอำเภอเมืองอุบลราชธานีนะครับ เดี๋ยวไล่เลียงให้ผลงานของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับชนะเขี้ยวพรัญชัยวันนั้นป้องกันแชมป์นะครับป้องกันครั้งที่3ได้ แล้วก็มาชนะเพชรสมหมายสสมหมายล่าสุดเนี่ยไปต่อยกับมวยสปป.ลาวไปต่อย3ยกก็ชนะได้ได้เคลื่อนไหวอยู่นะครับร่างกายดีซ้อมที่ Eminent Air นะครับ ผมเองเนี่ยเดินทางไปดูความพร้อมนะครับเน้นเรื่องต่อยหมัดจอมโหดรู้วินัยดีมากๆครับวัย33ถ้าเกิดไฟเนี่ยป้องกันได้นะจอมโหดก็จะสละแชมป์แล้วก็จะถูกยกเนี่ยให้เป็น แชมป์กิตติมศักดิ์เลยนะครับสำหรับจอมโหด เข็มขัดเส้นเนี่ย115 ปอนด์นะครับได้มาจากเพื่อนรักของเขาก็คือวันฉลองครับได้มาในวันที่ ไฟสุดท้ายครับวันที่แตกหัก นะครับไฟที่11วันนั้นจอมโหดชนะแล้วก็กระชากแชมป์มาจากวันฉลอง นะครับส่วนโชคพันล้านผู้ท้าชิงครับหรือเจ้าปังตอพอสิริวัฒน์ปังตอพอหลักบุญนะครับ เจ้าโชคพันล้านที่ซ้อมอยู่ PK ครับมวยอุบลเหมือนกันนะครับแต่ว่าเจ้าโชคพันล้านเนี่ย เป็นเด็กอำเภอพิบูลมังสาหารครับ ซ้อม PK เรื่องการซ้อมหายห่วงแหละความมาตรฐานค่อนข้างสูง นะครับผลงานช่วงหลังของโชคพันล้านนะครับชนะเพชรสมหมายสอสมหมายครับชนะอิทธิพลสิงห์มาวินแล้วก็มาชนะเพชรสมหมายสอสมหมายอีกครั้งที่ราชดำเนินนะครับชนะที่โคราชนะครับแล้วก็มาชนะที่ราชดำเนินด้วยนะครับสดมากๆสำหรับเจ้าโชคพันล้านเป็นมวยเข่าเหนียวแน่น นะครับอาวุธหลากหลายฝีมือก็ได้เข่าในก็ดีนะครับไฟนี้ได้พระจันทร์ฉายนะครับได้พวกรุ่นพี่ๆเก๋าๆพวกปกรณ์เนี่ยมาช่วย นะครับ เขาบอกว่าเขามีแผนอยู่ในใจครับสำหรับโชคพันล้านว่าจะ สยบจอมโหดยังไงเรื่องร่างกายนี่ไม่ได้เป็นสองรองเลยนะครับ ส่วนตัวครับคู่นี้ ฟันธงครับ ยังมองว่า จอมโหดเสริมพรที่วัด ได้ลูกเก๋าเกม นะครับกินเหลี่ยมกินทรงไปเรื่อยครับไฟนี้จะป้องกันแชมป์เอาไว้ได้นะครับซื้อความเก๋าของจอมโหดนะครับ แล้วก็ในวัย 33 ร่างกายยังโอเคนะครับ ชกในทรงกินเหลี่ยมกินทรงไปเรื่อยมีหมัดมีศอกเสริม นะครับมองว่า โชคพันล้านเจองานยากนะครับยังชอบไปที่เจ้าของเข็มขัดอย่างจอมโหดมองว่าป้องกันแชมป์ได้ครับ และนี่นะครับคือทัศนะดีๆข้อมูลดีๆจากกุมารดำมวยไทยครับผมก็ติดตามได้เป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับผมจะลงคลิปแบบนี้นะครับทุกๆวันศุกร์ติดตามกันได้เลยนะครับมีทัศนะดีๆมีข้อมูลมาฝากกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปของผมด้วยแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องกุมารดำมวยไทยช่วยกัน Subscribe ให้ถึงแสน Subscribe ไวๆตอนนี้ใกล้แล้วนะครับ 70,000 sub แล้วนะครับใกล้จะ 70,000 sub แล้วก็ช่วยกันกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปดีๆที่ทางพวกเราเนี่ยนำมาเสิร์ฟให้กับเพื่อนๆถึงบ้านเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนครับขอบคุณมวยพักยกนะครับ จวบเข้าไปครับมวยพักยกจวบเข้าไปโดยบิ๊กคลองเตยครับก็สนใจติดต่อไปหมายเลขด้านล่างนี้ได้เลยแล้วก็ขอบคุณนะครับ รถสวยจ่าเจตครับใครอยากจะซื้อรถมือสองสภาพดีติดต่อไปที่รถสวยจ่าเจตตามเบอร์ด้านล่างแล้วก็ขอบคุณ @R1UFA99 อยากลุ้นมวยฝากขั้นต่ำแค่100 บาทนะครับมีครบจบที่เว็บเดียวแอดไลน์เข้าไปที่ @R1UFA99 ขอบพระคุณทุกๆท่านเลยวันนี้กุมารดำลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ